ตำบลหนองระเวียงนับเป็นตำบลแรกๆของจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ได้เร่งหน้าเดินหน้าโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง 1 ตำบล 1 ล้านทำให้ชาวบ้านนั้นมีงานทำในช่วงหน้าแล้งครับติดตามได้จากรายงานครับ
เวทีประชาคมเพื่อระดมความคิดเห็นและความต้องการของชาวบ้านจาก 15 หมู่บ้านของตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาถึงโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง 1 ตำบล 1 ล้าน โดยชาวบ้านต่างมีมติสนับสนุนโครงการแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรของชุมชนขุดลอกเหมืองคลองไส้ไก่เพื่อให้มีน้ำใช้ในการเกษตรเพิ่มขึ้น เนื่องจากคลองตื้นเขินเต็มไปด้วยวัชพืชสำหรับพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมามีพื้นที่ประสบภัยแล้งซ้ำซากที่ได้รับการพิจารณาทั้งหมด 13 ตำบลผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการระดับอำเภอแล้ว 8 ตำบลด้วยกัน
ตอนนี้โครงการตำบลละ1 ล้านบาทนะครับของตำบลหนองระเวียงเนี่ยซึ่งเป็นการขุดลอก เหมืองไส้ไก่นะครับ ใน3โครงการด้วยกันนะครับซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องเพื่อที่จะ ดึงน้ำจากคลองชลประทานนะครับเข้ามาในพื้นที่นาตรวจรับเรียบร้อยแล้วเราก็จะโอนเงินนะครับเข้าบัญชีของเกษตรกรแต่ละรายซึ่งเป็นรายงานต่อไปนะครับ
ก็สรุปได้ว่าณวันนี้อำเภอเมืองนครราชสีมาเหล่านั้นนะครับได้ผ่าน การประชุมการกองระดับ อำเภอไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น10ตำบลแล้วก็ผ่านระดับจังหวัดไปแล้ว8ตำบลนะครับ
ชาวตำบลหนองระเวียงส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตรและรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรมใกล้บ้านการทำนาจะอาศัยน้ำฝนเป็นหลักทำให้ช่วงหน้าแล้งแต่ละปีชาวนาจะได้รับความเสียหายประมาณ 5,000 ไร่
โครงการนี้แล้วผมว่า มีประโยชน์กับชาวบ้านอย่างมากนะครับหนึ่งก็คือ ได้ทำความสะอาดคลอง ขุดลอกคูคลองโดยใช้ แรงงาน จากชาวบ้าน
สำหรับจังหวัดนครราชสีมามีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 250 ตำบลผ่านการพิจารณาระดับจังหวัดแล้ว77%ซึ่งการดำเนินโครงการตามนโยบายของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาตินอกจากเป็นโครงการที่ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในช่วงหน้าแล้งทั้งการขุดลอกคูน้ำเข้าแปลงนาและสร้างท่อส่งน้ำเพื่อการเกษตรโดยมีการจ้างแรงงานในชุมชนเป็นหลักเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของแต่ละชุมชนได้อย่างยั่งยืน